ท้องสองแล้วจ้า ดาราสาวดังได้สามีน้ำยาดีหลังลูกสาวเพิ่งอายุครบ1 ขวบ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของครอบครัวนี้อยู่เรื่อยๆ ล่าสุดวันนี้ 2 กรกฎาคม 66 สาวเจนนี่ได้ประกาศข่าวดีท้องลูกคนที่สองแล้ว โดยโพสต์ภาพสามีและลูกสาวถือที่ตรวจครรภ์ขึ้น2 ขีดพร้อมข้อความระบุว่า สวัสดีกรกฎาคม ของขวัญวันเกิดมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ พี่ยูจินมีน้องแย้วฉัตรมงคลสมแก้วน้องยูจิน ฉัตรชนกสมแก้ว ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแสดงความยินดีจำนวนมาก ทางทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ